นี่ก็ทางโอ้ย ได้แต่แค่ยิงนะได้แต่แค่เสียว เอ้ไม่เข้า
ไอ้นางไต่หัว
นะครับโอ้โหน่าเสียดาย
เดี๋ยวก็ไต่
เออเมื่อกี้เบายา แม่บ้านมา ก่อนละมือด้วยก่อนละมือด้วยไป หมวดสี่นะครับ ก่อนบนมุดละมือด้วยไป
ไอ้เกมเลย เลยมา
อ่า
ไอ้เกมเลย
เวลาฟุตบอลบอลความกดอยู่เบสิกกันส่งกันยิงจะไม่เหมือนกัน อ่าหมวดสี่ได้บอล ไม่ผ่านหมายเลขหกแปดเมื่อแปดโตกลับไปหมวดสี่ได้บอลโตกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เอ้
ยัง
ย
ครับผม
ยังไม่ผ่านหมายเลขสี่ของหมู่ที่สี่ล็อก
อยู่อบตนารุ่งครับ
ล็อกแล้วโยนไปหน้าอันโอ้ยโอ้ย อนงปรากฏว่าเขาว่าโยนสูงขึ้นไปมงกับถูกว่าอย่างนั้น
เจ้าเร็วเจ้าเร็ว
อนุชาวังนูราครับโยนสูงไปถ้าต่ำกว่านี้นิดเดียวโอเคทำประตูได้
ไอ้
อืม
โอ้ย
อุตส่าห์ กระโดดเต็มที่แล้วได้แค่นี้เลยว่าอย่างนั้นเอาดีกว่าไม่ได้อะไรเลย